พาไปทุ่งกัน <laughs> พี่น้องแม่นี่อยู่บ้านเด้อก็สิได้กลับกรุงเทพกับมื้ออื่นพุ่นล่ะพี่น้อง ก็จะให้เบิ่งบรรยากาศไปทงไปทาพี่น้องเอ้ย ต่างๆนี่พี่น้องไปหาหอย <laughs> ไปหางมหอยไปพี่น้องพาต่างๆไปงมหอยงมปู เอ้ยต่างๆมากค่ะ เอาคักต่างๆเลย <laughs> บ้านแม่นี่เพิ่นสิเฮ็ดแต่ปลามันพี่น้องงามๆ โอ้ยหมู่บ้าน ไปทงไปทาพี่น้องมาเด้อจ้า
เก็บผักบุ้งนำ
หาเก็บผักบุ้งน้ำเนาะเก็บหอยเก็บผักบุ้ง หาหน่อไม้เจ้าว่าจะก่อพี่น้องอยู่บ้านก็จนวิน
ย่างกับท่าน
จักหยังกัดแข้งกัดขาบนยุ่งไหมพี่น้องมันหลาย สมัยตะกี้แถวนี้มันบ่ได้เป็นถนนแดงนี่ยางบ่ง่ายปานนี้ดิ
เป็นถนนเล็ก
อืมเป็นถนนเละๆไปมาบ่ได้นี่เดี๋ยวนี้เพิ่นเอาขี้ดินแดงนี่แหมพี่น้อง ตั้งแต่มีนี่หยัง เพิ่นเอาขี้ดินแดงมา ขี้หินแดงมาเทเนาะข้างทางนี่เพิ่นก็บ่ตัดดิ
นี่เดือนกระเทียมมันเลย
ฮะ
นี่เดือน
เดินใด
นั่น
เดินใดอะ
ร่วงนี่แหละ
ฮะ
เดือนร่วง
อันนี้ของเราติ
เออนี่บุญหอย
เอ้าที่ว่าเป็นไห้
เออก็คือในหน้านี่มันเห็นเป็นหมู
อืมติ ที่ว่าเป็นหน้าเป็นนั่นน่ะแม่งานยาวๆน่ะแม่
เออให้บุญหอย
อืม อู้จะอีหยังกัดดอกมดก็หลายพี่น้อง ก็อยากให้คลิปให้พี่น้องเบิ่งนี่แหล้วว่าแม่นี่ไปบ้านไปจังไดน้อย่านถามหา
นี่ไปทงหน้าดีจ้ะ
อืม นี่ยังไปทงนี่นี่พี่น้อง
นี่ข้างตรงเดียวกันนี่เดี๋ยวบุญน้องลองดู
เลี้ยวไปใส่
หน้านี้ขึ้น
ติ เอามันคือเป็นจังซี่ยาย
นี่
ฮะ
ไปเบิ่งเขา
เอาหม้องนี้มันเป็นนาไผ
เออนี่นี่นี่ของเขา
ไผก่อ
โอ้พี่ของเขาอยู่ เออของนี่ของปอกตัวพี่ของเขาอยู่
อืมข้อยก็ว่าอยู่เจ้าเว้าผิด
บอกไปทั่วที่ ว่าตัวที่
แล้วหม้องนี้เจ้าสิไปไสนี่
ไปเบิ่งก่อนสำรวจสายกับเศร้า
ห่วย ต่างๆคือว่าแนวนั้นโอ้โหนกขุมยายนกขุมไข่ไข่ไข่ ไข่
ลูกกลุ่ม
ไข่
ใครวะ
มันไข่ดีแต่เก่าอ่ะ โอ้ย ขาบาดเบิดพี่น้อง ไหนก็ได้มาแล้วเนาะพี่น้องก็เลยเฮ็ดให้เรื่องให้มันแล้วเบิ่งต่างๆ เป็นเก่าข้างย่างอาดอาด ป๊าดเขาหน้าเพิ่นไหม หน้าไผก็หึ เราปลูกต้นยางต้นนั้น บ่ เอาแล้วลำเพิ่นเขาเพิ่นเขาทางใด
นี่นี่ทางมาอยู่ไป
ไม่ไม่ถึงเขาเข้านาเขาเนี่ยเข้าทางไหน
แล้วนี่ของ
มันมีน้ำมีหยังวะล่ะยาย
มาจากนี่มันว่ามันแหลม
นี่เด้เพิ่นมีลวดหนามขึงเด้ล่ะ นั่น
ยางว่าข้าวมันที่พวก พวกยางพี่น้อง ไม่ซักไม่ใหม่
ต้นยาง
ต้นยางนา
ต้นยางนา
ต้นยางนาเฮ็ดเฮ็ดมันบ่เกิดพี่น้อง
<laughs> เพิ่นสิจับเจ้าแล้วเก็บเห็ดเพิ่น
เพิ่นปลูกยางนานี่เฮ็ดละโงกขึ้นโอ้มีน้ำพร้อมพี่น้อง
เออ เอ้า โอ้ย
ก็ยางคู่ไตไปพุ่นไปทะลุออก
สิไปย่างจั่งใดบ่ย่างดีมันตก
เอาพี่น้องมีนี่จะแนวว่าไตคู่ออกไป
อุ้ยผุนมามีลวดมีหนามเจ็บแดงแดงก็บาดขาตัวข้อยบ่ไปนำดิ
ไปนี่ออกไปทางพุ่นไปเดียวพุ่น
บ้าเพิ่นบ่ได้ให้ย่างเจ้าเป็นบ้าเจ้าสิไปย่างเด้ เจ้าสิย่างไปไส มันบ่มีหม้องย่างเดะล่ะเจ้าย่างไปไส
ไปกันหน้าไปพุ่นไปพุ่น
บ้าหม้องย่างบ่มีไม่เออมีทางย่างกับใครแน่โอ๊ยบ่ไปนำดิ
เห็นเห็ดปวกเห็ดละโงกมีคนยางหน้าเออบ่มีว่ะพี่น้อง คือบ่ขึ้นจ้ะ
มันบ่สมบูรณ์มั้งเนาะ
อืม ปกติถ้าต้นยางนาที่มันเปิดขึ้นเห็ดละโงกเต็มเลย เห็ดปวกพุ่นน่ะ
อืม ขนาดอันหน่อไม้ยังบ่มีเลยเห็นบ่นั่น
เออของเพิ่นคือบ่ขึ้นเนาะใหม่เฮามันคือขึ้นดีแท้
นั่นเห็นบ่ขนาดเพิ่นอยู่หม้องซุ่มเย็นเด้น่ะ
เออหน้าน้ำขังนี่เนี่ย
เนาะ
เออ
มาตีของเพิ่นมาทายของเพิ่นพร้อม
บ่ใช่ของเพิ่น
มาทายของเพิ่นตีพร้อมขออนุญาตเจ้าของที่ <laughs> ขออนุญาตเจ้าของที่
ว่าเราเห็นเพิ่นไปมียางนาจังซี่แหมพี่น้อง
เนาะแต่เก่ามันมีเห็ดเด้
มีเห็ดเห็ดละโงกแหมที่นี่บ่มีแหม
อืม มาเบิ่ง มาเบิ่งเขานาเขาเจ้าพี่น้อง บ่แม่นนาแม่นี่ดอกแม่นี่ก็แม่ตังบ่มีนาดอก
มีนาเมษา
อืมมีแต่มีนาเมษา จั่งใดสิได้สิหยังกับถ้าลักษณะนี้มันสิมีปูอยู่บ่พี่น้อง อืม ไม่มีเลยเนาะพี่น้องเนาะ กุ้งหอยปูปลาไม่มีหรอกแบบนี้แห้งแล้งเชื่อเถอะ ไปบังนี้กันนะ เบิ่งพี่น้อง เข้าบ้านแม่นี่เด้เนี่ย ที่ได้กินอยู่บ่พี่น้อง โอ้มันที่ได้กินอยู่บ่จังซี่ มันคือบ่คือบ้านเพิ่นเนาะ พุ่นแต่ว่ามันนี่งามโพดพี่น้องพุ่น บ้านแม่นี่เพิ่นนิยม ปลูกมันกัน ถ้าเป็นถ้าเป็นไร่เป็นนั่นนะพี่น้อง เออ นึกถึงสมัยแต่เป็นเด็กน้อยเด้ ถามว่าทุกมื้อนี่กลับมาอยู่อยู่ได้บ่ โอ้ยแม่นี่คืออยู่บ่ได้ดอกแม่นี่เป็นหัวใจห่อเหี่ยวจั่งใดดอก ถ้ามาเที่ยวมาหยังได้อยู่พี่น้อง อุ้ยตายตาย <laughs> ลืม ลืมเอาช็อตต่างๆตกหลุมนี่พี่น้องนะ
ใต้คือบ่ตกหลุม
<laughs> แม่เจ้าก็ถ่ายหลายๆที่ภาพหนึ่งภาพหนึ่งเจ้า โอ้ยพี่น้องผีเสื้อก็มีต่างๆนั่นๆผีเสื้อ นี่นี่ นี่นี่ นั่นนั่น ผีเสื้อผีเสื้อ ผีเสื้อ ต่างๆยองพี่น้อง
น่ารักจังเลย
คลิปนี้จะมีแล้วพี่น้องนะบ่แม่นนี่สิปิดคลิปโดยการถนน ถนนสายนี้ บ๊ายบาย